โอเคได้เดี๋ยวเจอกัน
หงหง เงินที่มึงยืมกูเมื่อไหร่จะคืนวะ
อะไรของมึงไอ้หยง กูยืมมึงแค่แสนเดียวมึงจะอะไรกันนักกันหนาฮะตอนนี้กูยืมมึงกูก็บอกมึงแล้วไม่ใช่เหรอ กูมีเมื่อไหร่กูจะคืนให้มึง
หง ตอนนี้ แม่กูป่วยหนักอยู่ที่โรงพยาบาลจำเป็นต้องใช้เงิน
พอพอ มึงจำเป็นกูช่วยไม่ได้เว้ยตอนนี้กูก็ไม่มี มึงไปหาที่อื่นไปถ้ากูมีเมื่อไหร่กูจะคืนให้มึงมึงหลบไป
หง หง ไอ้หงหงหง หง ไอ้หง หง ฮัลโหลครับพี่กุ้ย เอ่อผมอยากจะขอยืมเงินพี่สักหน่อยอะครับ
โอ้ยตอนนี้ค่าผ่อนบ้านกูยังมีปัญหาอยู่เลย มึงกับพี่ฟู่ดีกันไม่ใช่เหรอวะ ตอนที่พี่ฟู่เปิดบริษัทใหม่ๆกูเห็นมึงไปช่วยเขาอย่างกับบริษัทของตัวเอง ตอนนี้เขาได้ดีแล้ว มึงก็ดูเอาแล้วกันว่าจะทำยังไง
นี่คุณมาทำอะไรอ่ะ จะมาสมัครงานเหรอ ตอนนี้ที่นี่ยังไม่รับสมัครพนักงานนะ
อ๋อเปล่าครับ ผมมาหาเจ้านายคุณคุณฟู่อะครับ
คุณได้นัดไว้หรือเปล่า ตอนนี้เจ้านายเราไม่อยู่ คุณกลับไปก่อนแล้วค่อยกลับมาใหม่นะ
เอ่อ ถ้าคุณฟู่ไม่อยู่เดี๋ยวผมค่อยมาใหม่วันหลังก็ได้ครับ
ไอ้ยง มึงมาได้ไงวะ
เจ้านายรู้จักผู้ชายคนนี้ด้วยเหรอคะ
อ๋อ เป็นเพื่อนผมที่บ้านนอกเองแหละ ต่อไปถ้าผู้ชายคนนี้มาที่นี่ คุณให้เขาเข้าไปหาผมเลยนะ
พี่ฟู่ครับ ผมเอาไข่ไก่ที่ผมเลี้ยงเองที่บ้านแล้วก็กล้วยที่พี่ชอบมาฝากครับ
ไอ้หยง แค่มึงมาหาพี่พี่ก็ดีใจแค่ไหนแล้ว มึงไม่ต้องเอาอะไรมาให้ลำบากหรอก ไปเดี๋ยวเราไปดื่มชากันก่อน คุณน้อยเดี๋ยวคุณไปเตรียมชาให้หน่อยนะ
ได้ค่ะ
ไอ้หยง ที่มึงมาหาพี่วันนี้อ่ะมึงมีปัญหาอะไรหรือเปล่า มีปัญหาอะไรเนี่ย มึงก็พูดมาตรงๆเลยนะ
จริงๆแล้ววันนี้
ที่รัก
ผมมาหา
เงินที่พี่การมันยืมไปสามแสนที่ว่าจะจ่ายวันนี้โอนเงินมาให้หรือยังพี่
อ๋อเพิ่งโทรมาเมื่อกี้อ่ะบอกว่าขอเลทอีกสองสามวันช่วงนี้หมุนเงินไม่ทัน
เดือนที่แล้วก็ผัดมาเป็นเดือนนี้เดือนนี้ก็จะผัดอีกสองสามวัน นี่ไม่รักษาคำพูดเลยนะ พี่ต่อไปอ่ะไม่ต้องให้เพื่อนยืมเงินอีกได้ไหม
พอได้แล้ว ไม่เห็นเหรอเพื่อนมาเที่ยวหาเนี่ย
อ้าว พี่หยง นี่พี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ทำไมหนูไม่เห็นพี่เลย
อ๋อ เพิ่งมาถึงเองครับ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวพี่คุยกับพี่ฟู่ไปก่อนนะ หนูยังมีธุระที่ยังทำไม่เสร็จ เดี๋ยวขอตัวไปทำธุระก่อน
ไอ้หยง มึงมีธุระอะไร มึงก็พูดมาเลย
ไม่มีอะไรครับ
จริงๆ
ครับ ผมแค่แวะมาเยี่ยมพี่ไม่มีอะไรจริงๆครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเองนั่งรอตรงนี้ก่อนนะ
นึกไม่ถึงเลยนะคะ ว่าสารรูปอย่างคุณ จะรู้จักเจ้านายฉัน คุณสองคนมาจากที่เดียวกันแท้ๆคุณดูสภาพคุณสิ กับเจ้านายฉัน
คุณน้อย ไปทำงานของคุณไป
ค่ะ
ไอ้หยง วันนี้เองมาหาพี่ ไม่ว่าจะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาก็ตาม นี่เป็นเงินแสนหนึ่ง เองเอาไปใช้นะ
พี่ฟูครับ เงินนี้ผมรับไว้ไม่ได้ครับ
หยง เมียพี่เป็นไงเองก็รู้ เองรีบรับไปเถอะ
นี่คุณทำอะไร
คุณนั่นแหละทำอะไรเอาเงินคืนมาให้ผม
ทำไมฉันต้องให้คุณ
พี่ฟูครับ จุ อย่าทะเลาะกันเลยนะครับ จุเข้าใจผิดแล้วนะครับ
เข้าใจผิดอะไร ฉันรู้ว่าที่พี่หยงมาหาว่าต้องมีเรื่องเดือดร้อนถึงจะมา
หยงเดือดร้อนแล้วยังไงหยงเป็นน้องชายผมผมให้เงินเขาเกี่ยวอะไรกับคุณ
เกี่ยวสิ เกี่ยวอย่างมากเลยแหละ ตอนที่ฉันท้อง ฉันไปคลอดลูกที่โรงพยาบาล ก็มีแต่พี่หยงที่คอยไปรับไปส่ง คอยส่งข้าวส่งน้ำให้ฉัน เอาไก่ดำจากบ้านนอกมาให้ฉันบำรุง คุณลองคิดดูนะ ตอนที่เราเปิดบริษัทใหม่ๆ ก็มีแต่พี่หยงนี่แหละที่คอยจัดการให้ทุกอย่าง เขาทำยิ่งกว่าเป็นบริษัทของตัวเองซะอีก ฉันรู้จักพี่หยงดี ถ้าเขาไม่เดือดร้อนจริงๆเขาคงไม่มาหาเราหรอก ตอนนี้พี่หยงเขาเดือดร้อนแต่คุณกลับให้เงินเขาแค่แสนเดียวเนี่ยนะ อ่ะ นี่เป็นเงินห้าแสน พี่หยงเอาไว้ใช้ก่อนนะ ถ้ามีเรื่องเดือดร้อนอะไรอ่ะ ก็มาหาเราได้ตลอด พี่ฟู่อ่ะ เห็นพี่หยงเป็นเหมือนน้องชายแท้ๆของเขาเลยนะ
จู พี่ฟู
ไม่ได้ยินที่จูพูดเหรอ เงินไม่พอใช้เมื่อไหร่ก็มาหาพี่